ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องฟาร์มถั่วงอกบ้านครู สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาคุยนะครับคุยเรื่องการเพาะถั่วงอก การนำถั่วงอกไปขายนะครับวันนี้เจอประสบการณ์ตรงนะครับเจอประสบการณ์ตรงนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราเคยไปส่งนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราเคยไปส่งทุกครั้งเนี่ยเขาจะสั่งแค่หนึ่งโลนะครับหนึ่งโลแล้วก็ร้านนี้อยู่ไกลกับเพื่อนเลยนะครับแต่หนึ่งโลเราก็ขับขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งให้ทุกวันทุกวันทุกวันนะครับส่งวันละแค่หนึ่งโลนะครับตอนนี้นะครับตอนนี้ร้านนี้นะครับร้านนี้ที่เราส่งหนึ่งโลหนึ่งโลหนึ่งโลทุกวันเนี่ยนะครับที่เราต้องขับไปไกลกับเพื่อนเพื่อไปส่งหนึ่งโลทุกวันนะครับตอนนี้เขาก็ขยายธุรกิจของเขาขยายร้านของเขานะครับขายดีนะครับเขาก็ให้เราไปส่งที่ร้านนะครับวันละแปดโลนะครับจากหนึ่งโลเนี่ยกระโดดมาเป็นวันละแปดโลเลยแล้วเขาเอาทุกวันนะครับเมื่อก่อนเขาหยุดวันอาทิตย์ด้วยนะครับเมื่อก่อนเขาหยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะครับแต่ตอนนี้เขาขายทุกวันเลยเขาไม่หยุดนะครับเขาไม่หยุดเลยแล้วเขาสั่งถั่วงอกของเราเนี่ยจากหนึ่งโลนะครับจากหนึ่งโลเนี่ยกระโดดข้ามไปเป็นแปดโลนะครับแปดโลทุกวัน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 นะครับอันนี้เราก็ดีใจนะครับดีใจที่ร้านประจำของเราเนี่ยที่เราส่งทุกวันทุกวันเนี่ยนะครับชอบถั่วงอกชอบผลิตภัณฑ์ของเรานะครับติดใจนะครับจากเมื่อก่อนเขาขายแค่หนึ่งโลตอนนี้ร้านเขาขยายธุรกิจคนเยอะคนดีก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะครับเขาก็สั่งเราวันละแปดโลแล้วเมื่อก่อนเขาก็หยุดวันอาทิตย์ตอนนี้เขาไม่หยุดวันอาทิตย์และก็หมายความว่าร้านนี้นะครับร้านนี้เฉพาะร้านนี้ร้านเดียวนะครับเฉพาะร้านนี้ร้านเดียวเนี่ยในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยสั่งเราแปดโลนะครับเพื่อนๆลองคิดดูนะครับร้านประจำเนี่ยอ่าหนึ่งเดือนเราได้เท่าไหร่โลเราส่งเราเราเราขายราคายี่สิบบาทนะครับโลละยี่สิบบาทเราไม่ได้แปดโลนี่คือเราไม่ได้ขายส่งนะครับเราขายปลีกปกตินะเมื่อก่อนหนึ่งโลเขาก็สั่งยี่สิบบาทแปดโลเนี่ยเออเราบอกว่ายี่สิบบาทนะเขาก็บอกโอเคไม่มีปัญหาเขาก็แปดโลเขาก็รับเรายี่สิบบาทยี่สิบบาทให้เราไปส่งทุกวันห้ามขาดเขาเน้นเลยนะครับว่าส่งทุกวันห้ามขาดห้ามขาดส่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะมาบอกเพื่อนๆนะครับบอกเพื่อนๆว่าร้านเนี่ยบางทีร้านเนี่ยเราดูเราดูว่าเออมันส่งแค่วันละหนึ่งโลทุกวันทุกวันเนี่ยเงินกว่ามันจะได้มาใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราถ้าเราถ้าเราบริการเขาดีๆนะครับบริการดีๆคุยดีๆนะครับแล้วก็รับส่งเขาทุกวันเนี่ย นะครับ มันมีโอกาสนะครับมันมีโอกาสที่จะมีออเดอร์เพิ่มอันนี้พูด ตรงๆ พูดตรงๆเลยนะครับร้านที่เราส่งทุกวันทุกวันเนี่ย ตอนนี้ร้านละสองโล สองโลสามโลเนี่ยบางร้านก็ขึ้นสั่งจากสองโลเนี่ยสั่งเป็นสี่โลทุกวันนะครับจากสองโลสั่งเป็นสี่โล บางร้านเอ่อสามโลสั่งเป็นห้าโลสั่งเพิ่มเป็นห้าโลทุกวันทุกวันทุกวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสนะครับถ้าถ้ามีโอกาสเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องคว้าโอกาสมันไว้ก่อน นะครับไม่ว่าเขาจะสั่งกี่โล นะแต่ว่าต้องดูระยะทางที่เราพอไปส่งได้ด้วยนะครับที่ต้องดูระยะทางที่มันคุ้มกับค่าน้ำมันด้วย นะก็คือถ้าเขาสั่งน้อยเนี่ยเราก็ต้องไปส่ง นะครับแล้วส่งทุกวันเราก็ต้องไปส่ง นะครับเพราะว่า โอกาสเนี่ยบางทีมันก็มันก็เข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัว นะครับโอกาสเนี่ยเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัว ผมบอกแล้วนะครับว่าถั่วงอกของเพื่อนๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆทำถั่วงอกดีทำถั่วงอกสวยเนี่ย นะครับ แรกๆเขาก็สั่งไปลองเชิงดูก่อนส่งสั่งไปลองขายดูก่อนอ่าพอเขาสั่งขายอ่าลูกค้าติดใจถั่วงอกอร่อยถั่วงอกกรอบ นะเขาก็สั่งเพิ่มอีกแน่นอน อันนี้คือโอกาสนะครับคือโอกาสของการเพาะถั่วงอก ของการขายถั่วงอก นะครับ เอ่อวันนี้หน้าปก YouTube ที่ผมทำมานะครับที่ผมทำมาเนี่ยรูปเป็นรูปถังนะครับแล้วก็มีผ้าผูก แล้วก็มีจุดเทียนแล้วก็มีผลไม้วางไว้ อันนี้ผมทำ artwork อ่าเพื่อความบันเทิงเฉยๆนะครับเพื่อนๆอย่าคิดเยอะอย่าดราม่า นะครับว่าผม เล่นของมูเตลูอะไรอย่างนี้คืออยากสื่ออยากสื่อบอกเพื่อนๆว่านะครับ ถังหนึ่งถัง นะครับถังแค่หนึ่งถังเนี่ยถังดำแค่หนึ่งถังเนี่ยขนาดเอ่อยี่สิบสองแกลลอนแต่เทียบเป็นลิตรไม่รู้เทียบเท่าไหร่นะครับถังหนึ่งถังเนี่ยทำเงินให้เราวันละสี่ร้อยเพราะถังหนึ่งถังนั้นน่ะ มันเพาะได้วันละยี่สิบโลใช่ไหมฮะยี่สิบโลเนี่ยส่งลูกค้าทุกวันแน่นอนอยู่แล้ว เอาแค่ถังหนึ่งถังพอนะครับถังหนึ่งถังพอ นะมันทำเงินให้เราวันละสี่ร้อยบาท นะครับทุกวัน นะต่อวันนะต่อถังต่อวันสี่ร้อยบาทต่อถังต่อวัน นะถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนเพื่อน พี่ๆน้องๆหรือว่าคนที่กำลังศึกษาการเพาะถั่วงอกอยู่เนี่ย เพื่อนๆได้ส่งวันละสองถังสองถังก็หมายถึงสี่สิบโล สี่สิบโล อ่าเอาราคากลมๆที่ผมขายเลยผมขายโลละยี่สิบบาท นะครับถังหนึ่งที่สี่ร้อย สองถังได้แปดร้อย นะครับสองถังได้แปดร้อยแน่นอนครับสองถังได้แปดร้อยแน่นอน แล้วก็เป็นไปได้ด้วยมีความเป็นไปได้ด้วยที่วันหนึ่งคุณจะขายขั้นต่ำได้สองถัง นะ เพราะว่าตอนนี้ร้านค้าเนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าถ้าถั่วงอกคุณภาพดีนะครับถั่วงอกคุณภาพดีแล้วมาส่งเขาเนี่ยโดยที่เขาไม่ต้องไปวิ่งซื้อที่ตลาดเนี่ยมันก็อำนวยความสะดวก อำนวยความสะดวกให้ร้านเขาอยู่แล้วเขาก็รับของเราอยู่แล้ว นะครับแต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับเพื่อนๆต้องคงความสะอาด ความสดใหม่ นะครับแล้วก็ถั่วงอกคุณภาพดีไว้ นะครับเพื่อนๆต้องคงคงคง สามสี่ ตัวนี้ไว้ นะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ย นะครับลูกค้าเนี่ยเขาจะดูคุณภาพนะฮะดูคุณภาพดูสินค้า นะครับก่อนที่เขาจะสั่งซื้อก่อนที่เขาจะซื้อ นะครับก็เลยบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับว่า มันไม่ไกลความจริงเลยนะครับที่วันหนึ่งเพื่อนๆจะเพาะขายได้วันละสองถัง สองถังนี่คือตีเป็นสี่สิบโล สี่สิบโลก็คือหนึ่งวันหนึ่งวันเพื่อนๆส่งร้านประจำได้แปดร้อยแล้ว แล้วเพื่อนๆอย่าหยุดแค่นี้ นะครับเพื่อนๆอย่าหยุดแค่นี้ถ้าเพื่อนๆมีแนวทางที่จะขายส่งอ่าเพื่อนๆลองดูครับว่าเพื่อนๆรับราคาได้เท่าไหร่ นะครับสิบโลอ่ะสิบห้าบาทมันอาจจะต่ำไป ส่งสิบห้าบาทอาจจะต่ำไปสิบโลอ่ะถ้าส่งสิบเจ็ดบาทล่ะ อ่าเพื่อนๆ ส่งสิบเจ็ดบาทส่งสิบแปดบาท เพื่อนๆพอรับได้ไหมถ้าเพื่อนๆพอรับได้หรือว่าหักต้นทุน ดูกำไรแล้วพอรับได้พออยู่ได้นี่คือพูดถึงราคาส่งนะครับราคาส่งนะเพื่อนๆก็ส่งได้เลยนะครับเผลอๆเพื่อนๆอาจจะวันหนึ่งเนี่ย อาจจะเพาะได้สี่ถัง วันหนึ่งนะเอาเอาเป็นสามถังก่อนอะเอาสองถังมันได้แน่นอนอยู่แล้วสองถังสี่สิบโล ใช่ไหมฮะวันหนึ่งถ้าบังเอิญเพื่อนๆเพาะส่งลูกค้าประจำ ได้วันละสามถังอันนี้คือเริ่มต้นก่อนนะครับพูดถึงการเริ่มต้นก่อนเนาะ ท่านใดที่เพาะส่งวันละร้อยโลวันละสองร้อยโลอยู่แล้วเนี่ยที่เข้ามาดูเนี่ยก็ขอโทษด้วยเพราะท่านท่านได้ทำทำก่อนอยู่แล้วแต่เนี่ยผมมาพูดถึง นะครับพูดถึงเพื่อนๆรายใหม่เพื่อนๆที่กำลังหัดเพาะเพื่อนๆที่กำลังตั้งตัว นะครับที่กำลังจะเพาะถั่วงอกเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงลูกเลี้ยงภรรยา นะครับเอาเงินไว้หมุนเวียนในครอบครัว นะครับแต่เพื่อนๆได้เพาะถึงวันละสามถัง ถังถังละยี่สิบโลก็เป็นหกสิบโลแล้ว หกสิบโลเนี่ยเพื่อนๆลองคิดยอดเงินดูครับสี่ สี่ สี่ สอง แปด สี่ สามสิบสอง วันหนึ่งเพื่อนๆได้พันสองแล้ว อันนี้เป็นไปได้นะครับอันนี้เป็นไปได้นะทุกอย่างเป็นไปได้นะครับเพื่อนๆได้วันละพันสองแล้วเดือนหนึ่งเพื่อนๆได้เท่าไหร่ล่ะครับลองคำนวณดูสามสิบวัน นะครับหักต้นทุนอย่าลืมว่าต้นทุนต้องหักไปด้วย นะแต่ต้นทุนมันก็ไม่ถึงไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนมันอยู่ที่ประมาณ อ่าสามสิบห้าถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายนี่คือต้นทุน นะก็บอกแล้วว่ามันครึ่งต่อครึ่ง นะครับเพื่อนๆคำนวณดู นะครับว่าเพื่อนๆจะอยู่ได้ไหม เพื่อนๆจะทำได้ไหม นะครับ วันนี้ วันนี้มาคุยทั่วๆไปนะครับไม่ได้เจาะจงไม่ได้เจาะจงวิธีการอะไรแต่รูปนะครับรูปก็ขึ้นขึ้นขึ้นเป็นวิดีโอนะครับขึ้นเป็นวิดีโอตอนที่เรากำลังคัด คัดถั่วเลือกถั่วแช่ถั่วแช่ฮอร์โมนล้างถั่วนะครับให้เพื่อนๆดูเพลินๆไปนะครับแต่การพูดเนี่ยการพูดการเล่าวันนี้อาจจะไม่ตรงกับภาพ นะครับอาจจะไม่ตรงกับภาพ นะครับ ถ้าเพื่อนๆเพาะเยอะๆแล้วเนี่ยเพาะเยอะๆแล้วเนี่ยคราวนี้แหละ ถั่ว เพื่อนๆจะซื้อปลีกแล้วเพื่อนๆซื้อยกกระสอบเลย ถ้าซื้อยกกระสอบเลยเนี่ยถั่วยี่ห้อดังๆถั่วตรา อ่าอย่าอย่าพูดถึงยี่ห้อแล้วกันถั่วยี่ห้อดังๆถั่วยี่ห้อตลาดยี่ห้อที่เขาทำตลาดมานานเป็นสิบปีสามสิบปีสี่สิบปีห้าสิบปีเนี่ยถ้าเพื่อนๆซื้อยกกระสอบเนี่ย นะครับมันจะตกกิโลละประมาณห้าสิบบาท นะแต่ถ้าเพื่อนๆซื้อปลีกนะครับซื้อทีละสิบกิโลยี่สิบกิโลเนี่ยมันจะอยู่ประมาณโลละ อ่าห้าสิบห้าถึงหกสิบบาท นะครับถ้าเพื่อนๆทำได้เยอะ ซื้อยกกระสอบเลยไม่ว่าจะเป็นพวกฮอร์โมนฮอร์โมนก็ซื้อขวดใหญ่เลยซื้อขวดใหญ่คุ้มกว่า นะครับถุง อ่าถุงขนาดหนึ่งโลถุงใส่ถั่วงอกขนาดหนึ่งโลเนี่ยถุงร้อนธรรมดาเนี่ยขนาดสิบนิ้วคูณสิบหกนิ้วหรือสิบนิ้วคูณสิบห้านิ้วก็ใส่ได้หนึ่งโลแล้วก็มัดปากให้สวยงามส่งร้าน นะครับ วิธีการเนี่ยเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆพอทำเป็นแล้ววิธีการเพาะถั่วงอกเนี่ยเพื่อนๆพอทำเป็นแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องพัฒนา นะพัฒนาต่อยอดวิธีการเพาะ นะครับพัฒนาต่อยอดวิธีการเพาะพัฒนาต่อยอดอุปกรณ์การเพาะ หรือไม่ก็เดินระบบทำระบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำวน ระบบ timer ใช้ timer ระบบ solenoid ใช้ระบบ solenoid solenoid ก็คือคล้ายๆก๊อกนะครับควบคุมควบคุมน้ำควบคุมประตูน้ำโดยโดยการปิดเปิดปิดน้ำโดยใช้ไฟฟ้า นะสิบสองโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์หรือว่ามีแบบอ่าสองร้อยยี่สิบโวลต์ นะครับหรือก๊อกแบบ ball valve ก๊อกแบบ ball valve ก็คือใช้วิธีการเปิดปิดก๊อกเหมือนกันโดยใช้มอเตอร์ในการควบคุมควบคุมการเปิดปิดก๊อกอันนี้มันจะเสถียรกว่าแล้วก็ เปิดประตูน้ำได้กว้างกว่า solenoid valve ไม่ต้องใช้แรงดันน้ำมากนะครับก๊อกวาล์ววาล์วก๊อกก๊อกวาล์วที่ใช้มอเตอร์เนี่ยนะครับมันจะควบคุมน้ำได้ดีกว่า solenoid valve นะครับใช้ไฟสิบสองโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์หรือไม่ก็สองร้อยยี่สิบโวลต์เหมือนกัน นะครับโดยรวมๆนะครับโดยรวมๆก็มาบอก สมาชิกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับว่าถังหนึ่งใบ นะครับถังแค่หนึ่งใบ อ่าปริมาตรถังก็คือยี่สิบสองแกลลอน ทำเงินให้เพื่อนๆสี่ร้อยบาทต่อหนึ่งถัง ต่อหนึ่งวันนะครับเพื่อนๆดูนะครับทำเงินให้เพื่อนๆสี่ร้อยบาท ต่อหนึ่งถัง ต่อหนึ่งวัน นะครับถ้าเพื่อนๆเก่งเพื่อนๆมีทีมงานเพื่อนๆมีร้านค้าเพื่อนๆขยายไปอ่าเป็นสองถังต่อวันหรือสามถังต่อวัน นะครับผมว่าเพื่อนๆอยู่ได้แล้ว นะครับเพื่อนๆทีมงานอยู่ได้แล้ว นะครับ อ่าแต่มันก็อาจจะเหนื่อยหน่อยถ้าเพื่อนๆทำคนเดียวเนี่ยเหนื่อยหน่อยเหนื่อยแน่นอนนะครับผมทำคนเดียวที่ฟาร์มนี่ยังเหนื่อยเลย นะครับไม่ได้จ้างใครไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้รบกวนใคร นะครับอาจจะมีวันเสาร์อาทิตย์ที่ ลูกๆหยุดเรียนนะ ก็ได้มาช่วยกันมาช่วยล้างถั่ว นะครับ มาช่วยล้างถั่วมาช่วยคัดถั่วมาช่วยยกถั่ว มาช่วยแพ็คมาช่วยใส่ถุง ช่วยมัดช่วยยกใส่ท้ายรถ นะครับ อันนี้ก็อยากจะมา ฝากเพื่อนๆไว้ นะครับว่าเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเก่งหาลูกค้า นะครับเก่งหาลูกค้าหรือไม่ก็ติดต่อลูกค้าได้แล้วมีแม่ค้าบอกปากต่อปาก นะครับว่าถั่วงอกของเพื่อนเนี่ยนะครับปลอดสาร นะไม่ใช้สารเคมีเลย นะหรือว่า ใช้แล้วปลอดภัย นะครับไม่ดำกรอบถ้าแม่ค้าบอกปากต่อปากเนี่ยก็คือเพื่อนๆจะโชคดีตรงนี้แล้ว นะครับหมายความว่าก็คืออาจจะมีฐานลูกค้า เพิ่มขึ้นมานะครับแต่ตอนนี้มันอยู่ที่การบริหารจัดการของเพื่อนๆแล้วนะครับว่า พอมีปกติเราส่งเอ่อสามสิบโลสามสิบโล ตลอดแต่มีบังเอิญ มีบางวันลูกค้าต้องการออเดอร์เพิ่มเป็นสี่สิบโล มีลูกค้าเพิ่มขึ้นมาสั่งเพิ่มอีกสิบโลหรือ ลูกค้าสั่งเพาะพิเศษเพิ่มอีกยี่สิบโลจากสามสิบโลวันนั้นก็วันนั้นก็ต้องเป็นห้าสิบโลแล้วนะครับเพื่อนๆต้องบริหารจุดนี้ให้ได้เพื่อนๆต้องวางแผนการเพาะ ให้ได้ นะกระบวนการเพาะ ต้องอย่าให้มีปัญหาต้องอย่าให้เน่า นะครับต้องอย่าให้ต้องเททิ้ง นะครับถ้าเพื่อนๆบริหารจุดนี้ได้ นะครับเพื่อนๆก็อยู่ได้ นะครับแล้วก็พัฒนาฝีมือ นะครับอยากให้เพื่อนๆพัฒนาฝีมือ ต่อไปหาตลาดต่อไป แล้วก็พอเพื่อนๆได้ความรู้มีความรู้แล้วเนี่ยนะก็ช่วยแนะนำนะคนที่เขาไม่มีความรู้ด้วย นะครับเผื่อเขาอยากเพาะอยากเอาวิชาวิชาเนี้ย ไปทำเลี้ยงครอบครัวเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าสงสารเขานะครับก็สามารถบอกสูตรบอกอะไรเขาไปได้ นะครับเพื่อให้เขาไปต่อยอด นะ เพื่อให้ไปต่อยอดได้ทำอาชีพนะครับเลี้ยงครอบครัวของเขา ต่อต่อไป สุดท้ายนี้ก็จะมายืนยันนะครับมายืนยันว่านะครับถังหนึ่งถังถังดำยี่สิบสองแกลลอนหนึ่งถังเนี่ยสามารถทำเงินให้เพื่อนๆได้ สี่ร้อยบาทต่อวันโดยเพื่อนๆไม่ต้องไปขูดเลขไม่ต้องไปรอลุ้นไม่ต้องไปรอ รางวัล